ปากทางเข้าพื้นที่ทดสอบภาคปฏิบัติหุบเขาทมิฬ แอะแฮมแอะแฮม ฟังให้ดีนะทุกคน การทดสอบกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว กติกาการทดสอบนั้นง่ายมาก พวกเจ้าทุกคนน่ะจะต้องได้คะแนนจากการกำจัดมอนสเตอร์ทั้งหมดภายใน2ชั่วโมงนี้ โดยนับจากระดับของมอนสเตอร์ พวกเจ้าน่ะจะได้รับ1คะแนนจากการกำจัดมอนสเตอร์ระดับ1 2คะแนนจากลำดับ2 4คะแนนจากลำดับ3 และ8คะแนนจากลำดับ4 ใครนั้นที่ได้เกิน50คะแนนจะได้ผ่านสู่รอบต่อไป และที่สำคัญถ้าหากพวกเจ้าเจอมอนสเตอร์ลำดับที่5ในหุบเขานี้แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงจากมันทันที เอาละการทดสอบเริ่มได้ สถานที่นี้เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ แต่มันก็เหมือนกับบ้านที่เราเคยอยู่มา อย่าหนีนะเฟ้ย ข้านี่แหละจะจัดการผ่านการทดสอบนี้ ปุ้ง เอ๊ะ เสียใจด้วยนะ มันเป็นของข้าแล้ว แกมันคนที่ทดสอบพลังวิญญาณได้แค่ระดับ2 กล้าดียังไงถึงมาแย่งเหยื่อของข้า แกกำลังพูดว่าอะไร ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องของปกติงั้นเหรอ ที่จะมาแย่งมอนสเตอร์ในเกม RPG แกพูดเรื่องอะไร แกทำกับข้าแบบนี้ อย่าคิดว่าครอบครัวของข้าจะยอมปล่อยแกไปง่ายๆ เจ้าคิดจะทำอะไร ทุเรศสิ้นดี ที่นี่คือสถาบันการศึกษา มีข้อห้ามที่แน่ชัดว่าห้ามใช้ยศขุนนางในการข่มเหงผู้อื่น แต่เจ้าไอ้ปรสิต จอมยุทธหนุ่มผู้โด่งดัง ผู้ที่บ่มเพาะพลังไปถึงระดับ 4 ลี่ยุน เป็นผู้รู้จักกันดีในฐานะอัจฉริยะ ปรสิตอะไรวะ เจ้าคนแซ่ซี ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเห็นดีกันแน่ นี่เขาไม่รู้สึกอายบ้างเลยหรือไง ขอบใจเจ้าจริงๆนะที่ช่วยข้า ข้าชื่อซีจิน ยินดีที่ได้พบ ข้ามีนามว่าลี่ยุน ผู้คนมักจะตีตัวออกห่างจากข้า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนยอมคุยกับข้าแบบนี้ นี่อาจเป็นโชคชะตาของพวกเรา เพราะงั้นเรามาร่วมทีมกันไหม และผ่านการทดสอบนี้ไปด้วยกัน บางทีมันอาจจะมีแต้มพิเศษถ้าหากว่าทำดีกับพวกระดับต่ำ ถ้างั้นก็ฝากตัวด้วยนะ ขอดูพลังของคนที่มีอยู่ระดับ4หน่อยเถอะ การทดสอบครั้งนี้ มันไม่ใช่เพียงการสอบความสามารถในการใช้พลังเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบใช้พลังร่วมกันเป็นทีมอีกด้วย ครั้งนี้ผู้เข้าสอบโดยเฉลี่ยจะอยู่ในระดับ3 ถึงแม้จะอยู่ในระดับ4 แต่มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะผ่านการทดสอบเพียงลำพัง เพราะงั้นร่วมมือกันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ดีที่สุด นี่ แย่แล้ว เพื่อที่จะทำให้การปิดฉากสมบูรณ์แบบ จะต้องปิดภารกิจที่ต้องทำมันด้วยเวลาที่เหมาะสม ผู้เข้าร่วมสอบครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นบุตรของขุนนาง พวกเขาจะไม่สามารถสัมผัสมอนสเตอร์ได้เลย ในตอนนี้อยู่ภายในสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ พูดตามตรงเลยนะ ข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถึงแม้ว่าข้าเองอยู่ในระดับ4เพราะงั้นพวกเราจะต้องวางแผนต่อสู้ให้ดี เจ้ารับผิดชอบส่วนที่ป้องกันนะ เดี๋ยวข้าจะรับผิดชอบที่โจมตี เอ๊ะ ซีจิน นั่นมันมอนสเตอร์ระดับ4 สุนัขหัวคู่ รีบหนีเร็วเข้า ว้า ต้องหนีแล้ว เราต้องรีบจัดการตรงนี้ แล้วจากนั้นต้องไปช่วยซีจิน เขาไม่สามารถขยับได้ เพราะกำลังหวาดกลัวอยู่ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นมอนสเตอร์สุนัขสองหัว พวกมันได้รับการตัดต่อพันธุกรรมหรอ หรือว่าเป็นการถ่ายทอดทางสายเลือด กินได้เปล่า ผัดเผ็ดดีไหม อร่อยไหมนะ โอ้ ตอนนี้แหละ เอาไปกินซะ ตูม เป็นที่แน่ชัดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากพอตัวที่จะจัดการมอนสเตอร์ระดับ4เพียงลำพัง จริงสิ ซี่จิน ซี่จิน เจ้าเป็นคนทำงั้นหรือ
I'ma blow up.
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเครดิตผู้แปล ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย